สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหน่วยล่างระยะยาวนะครับ สถิติสูตรนี้เข้ามา16งวดติดนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทาง ก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สลากมันจะออกตัวไหนก็ไม่มีใครทราบล่วงหน้านะครับ มีแต่สูตรคำนวณเท่านั้นนะที่เราจะเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับสูตรมันก็อาจจะมีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ หลัก10ลงไปแล้วคราวนี้เรามาดูหลักหน่วยนะครับ วิธีการคำนวณนะครับจะใช้หลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้งบวกหน่วยบนนะครับบวกหลัก10ล่าง2ครั้งบวกหลักหน่วยล่างบวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวก4คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2บวก2ก็มีตัวเลข3ตัวเหมือนกันนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ทำเอาไว้นะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก91นะครับก็จะเท่ากันกับสูตรหลัก10ล่างที่ลงให้ไปเมื่อสักครู่นะครับ สูตรคำนวณได้135นะครับตัวที่มาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างก็คือเลข1นะครับมันออก91ถูกเป็นงวดแรกนะครับถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมาคำนวณได้246นะครับผลรางวัลออก46เข้าที่เลข6นะครับ นี่ถูกเป็นงวดที่2นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้468นะครับผลรางวัลออกเบิ้ล66เข้าที่เลข6ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้468นะครับออกเบิ้ล44เข้าเลข4ในตัวแรกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้913นะครับ รางวัลออก63เข้าเลข3แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้468ผลรางวัลออก14เข้าที่เลข4นะครับเข้าที่เลข4งวดถัดมาคำนวณได้เลข913ผลรางวัลออก91หลักหน่วยล่างก็คือเลข1นะครับ เข้าที่เลข1งวดถัดมาคำนวณได้579ผลรางวัลออก85นะครับ เข้าที่เลข5งวดถัดมาคำนวณได้913ออก89นะครับเข้าที่เลข9 แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้791นะครับเลขท้าย2ตัวล่างออก61เข้าเลข1ก็ถูกนะครับ แล้วงวดถัดมาได้791ออก09เข้าเลข9ก็ถูกอีกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้357ผลรางวัลออก43นะครับเข้าที่เลข3ตัวแรก มาในตำแหน่ง หลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้579ออก79นะครับเข้าที่เลข9ในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้468ออก78เข้าเลข8ก็ถูกนะครับ อาคามมาดูงวดต่อมานะครับคำนวณได้802นะครับออก90เข้าเลข0แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้913เลขท้าย2ตัวล่างงวดล่าสุดออก79นะครับเข้าที่เลข9ก็ถูกนะครับ สถิติย้อนหลังทำให้ดูก็ต้องยอมรับว่ามันเข้าดีหมดนะครับ แต่พอเราจะตามในงวดถัดไปบางครั้งมันอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับสถิติที่ย้อนหลังทำให้ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16งวดนะครับก็จะเท่ากันกับสูตรหลัก10เลยนะครับ10ล่างระยะยาวก็16งวดนะครับหลักหน่วยล่าง ก็จะ16งวดเท่ากันนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณตัวเลขงวดใหม่ในงวดวันที่2พฤษภาคมนะครับว่าหลักหน่วยล่าง สูตรใหม่นะครับจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ จะใช้หลักแสนเลข9นี่บวกกัน2ครั้งนะครับ99 18บวกหน่วยบนเลข8บวก10ล่าง2ครั้งนะครับ77 14บวกหน่วยล่างเลข9บวก10หน้าครั้งที่1เลข2บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข9บวกร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง77 14แล้วก็บวก4คงที่นะครับ18บวก8ได้26 26นะครับ26บวก4 30เป็น40 40บวก9ได้49 49 50 51 51นะครับเป็น60 60บวกอีก14เป็น74นะครับ74บวกอีก8บวกอีก4เป็น78นะครับ ผมนับอีกทีนะเพื่อผิดนะครับ18บวก8 26 26บวก14ได้40 40ก็เป็น49 49 50 51 51บวก9ได้60 60นะครับมาบวกอีก14ก็เป็น74 74บวก4เป็น78ถูกต้องนะครับ ได้78ได้เลข8เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตร มันจะบวกไปทีละ2นะครับ ส่วนหลัก10มันจะบวกไปทีละ1นะครับมันจะต่างกันนะครับ 8ก็เป็น 9 10 0บวก2ได้2 8 0 2นะครับ ได้ 8 ได้ 0 ได้ 2 อาจจะมาตัวไหนนะครับ รอดูในวันที่2พฤษภาคมถึงจะรู้คำตอบนะครับอาจจะเป็นเลข8อาจจะเป็นเลข0หรืออาจจะเป็นเลข2อันนี้ก็ต้องตัดสินใจเลือกเอานะครับหรือเอาทั้ง3ตัวไปจับคู่กับหลัก10ก็ได้นะครับ พอหลัก10นะผมลงให้ไปแล้วนะครับ มันจะได้5 6 7นะครับหลัก10มันจะบวกทีละ1นะครับสูตรหลัก10นี่จะบวกทีละ1นะครับ หลัก10นี่จะบวกทีละ1ก็ได้5 6 7นะครับแต่หลักหน่วยล่างจะบวกทีละ2นะครับบวกทีละ2 2นะครับ มันจะได้8 0 2จับคู่กันก็ได้นะครับเอา5 6 7นะครับเอา5 6 7หลัก10จับคู่กับ8 0 2นะครับ ดังนั้นก็10ล่าง10ล่างเท่ากับ5 6 7นะครับ หน่วยล่างนะครับ802เอา2สูตรนี้จับคู่กันได้58 50 52 68 60 62 78 70 72นะครับ ถ้าทั้งสองสูตร ไม่หลุดย้ำนะครับว่าถ้ามันไม่หลุดถ้ามันเข้าต่อทั้งสองสูตรเนี่ย หนึ่งในนี้จะมี2ตัวล่าง คู่หนึ่งที่เข้านะครับ แต่จะเป็นตัวไหนก็ต้องรอดูนะครับแต่ละท่านก็อาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกัน ย้ำว่าสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ อาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดก็เป็นไปได้ทั้งสองทางอยู่ที่ใครชอบไม่ชอบก็ตัดสินใจเลือกเอานะครับ ก็ลองไปหาซื้อสลากติดเอาไว้นะครับไม่แน่ถ้าสูตรมันเข้าก็อาจจะมีโอกาสถูกนะครับมี9ชุดเท่านั้นนะครับ9ชุดเนาะ บางท่านอาจจะชอบเลข5บางท่านอาจจะชอบเลข6บางท่านอาจจะชอบเลข7ในตำแหน่งหลัก10หลักหน่วยลองเลือกดูนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างและระยะยาวทั้ง2สูตรนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเดี๋ยว จะทยอยลงสูตรอื่นให้นะครับยังจะมีสูตรแต้มรวมนะครับ ยังจะมีวิ่งบนตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียวนะครับยังมีอีกหลายแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ